สวัสดีครับ พบกับช่องเรือโยงยพยานะครับผมสำหรับวันนี้ครับเป็นยังไงครับ ใครวะ ใช่ปะ
อะไรอ่ะ
สวัสดีครับลุงแมวไปไหนมา
ส่งเมียไปตลาด
อ๋อครับผมพอดีเจอเรือพอดีก็เลยถ่ายเลย
อ๋อโบยเกียงเหรอ
ครับผมลุงไปตลาดมาเหรอครับ
เพิ่งกลับมาส่งให้พายเขาข้างล่าง
อ๋อ แล้วลุงจะไปบ้านก่อนใช่ไหมครับ
ไม่ไปแล้ว
แล้วก็อยู่เรือเลย วันนี้ได้ลงไหมครับลุง
ต้องรอคำสั่งบ่ายๆไม่มันก็ใกล้ถึงที่แล้ว
อ๋อ
ทุกมาหลายแล้วอ่ะ
ครับผม
อาจจะมีวันหรือ2 วัน
อ๋อ ขายเปไปแล้ว <laughs> ขายเปไปแล้ว แล้วเป็นไงครับลุงไปเปลี่ยนสเตอร์มายังครับ
400
นั่นไงถ้าเราซื้อมาด้วยแล้วเปลี่ยนมันแพงกว่า โอ้แจ๋วเลย
แล้ว พอดี เมียมาซื้อเสื้อผ้าให้หลานก็ฝากเมียไปเปลี่ยนที่บ้านเลยเปลี่ยนที่บ้าน 40 บาท
ครับผมอ๋อ ครับลุงอ๋อ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ตู้จริงอ่ะ
ครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ น้ำยามันขายเลยเอาน้ำยาอะไรขนมจีนร้านพวกผม
ยาธรรมดาน้ำยา
มีตีนไก่มีน้ำยาป่ามีแกงเขียวหวาน เดี๋ยวจัดมาให้เดี๋ยวจัดมาให้ลุงครับลุงวันนี้จะไปไหนไปนู่นเลย ครับ อ๋อครับลุงครับมีอะไรกี้ก้างไปครับ ครับผม ครับนี่นะครับสำหรับมิตรภาพดีๆนะครับที่มีให้กันนะครับผม การเดินทาง อะไรหลายๆอย่างนะครับ ออกแต่เช้าเลยนะครับผม แล้วก็พวงนี้อีกหนึ่งพวงครับวันนี้เดินทางกันโอ้โหมันแน่นอนนะ ลุงพอซับภาคภูมินะครับผมเสียงพละกำลังของเครื่องยนต์นี่ บอกเลยนะครับ กระหึ่มแน่ครับผมกระหึ่มจริงๆ โอ้โหไปครับออกเดินทางกันบอกเลยเช้านี้ มันพะยะค่ะ นะฮะวันนี้ออกเดินทางกันไม่ธรรมดา กี่พวงกี่พวงบอกเลย โอ้โหมากันไม่ใช่น้อยนะครับผมสำหรับวันนี้ หนึ่งพวงกำลังเดินทางออกไปแล้วนะครับ นี่ครับแล้วนี่เลย อีกหนึ่งพวงนะครับ เดินทาง คึกครื้น นี่ครับผม แน่นอนนะครับวันนี้โอ้โหเป็นไงครับ เสียงของพละกำลังและเครื่องยนต์นะฮะ อืม นี่เป็นไงครับเสียงของเครื่องยนต์และพละกำลัง โอ้โห ตาเช้าครับ พี่โจอี้หรือเปล่าครับเนี่ย นี่เสียงของเครื่องยนต์นะ โอ้โหเป็นไงครับ โอ้โหเป็นไง ช่วงลอดใต้สะพานนะครับวันนี้ โอ้โหเป็นไงครับทีมงานฉลามขาว SC นะครับ โอ้โหเป็นไง
ค่อยๆมาค่อยๆมา เรื่อยๆเรื่อย พอขอบใจมากเลยพอเลย ผมว่าก็จะไปทางขวา
ไม่
เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่
ป๋าบอกเดี๋ยวมาใหม่นะครับเดี๋ยวมาใหม่แน่นอน สุดยอดนะครับ โอ้โหเป็นครับเสียงของพละกำลังวันนี้บอกเลย2 พวง 3 พวงนะครับโอ้โห นี่ไงครับ เป็นไงครับนี่เร่งเครื่องไปแล้วนะ มาต้องพูดถึงเลยครับโอ้โหเป็นไงครับ ลั่นๆนะลั่นๆไปเลยนะครับวันนี้โอ้โห พระเจ้า ยอดมากนะครับพระเจ้าช่วยกล้วยทอดมันยอดมากจริงเลยนะ เป็นไงครับเสียงของเครื่องยนต์ไล่จี้กันไปแล้วนะครับโอ้โห บ้า นี่ ขมิ้นหรือเปล่านะครับวันนี้นะฮะ โอ้โห หัวจิตหัวใจป๋า ของแท้เลยนะครับเน่ โอ้โห หรือจะแซงกันตรงนี้เลยหรือไงครับ โอ้โห นะครับดูท้ายแล้วกันดูท้ายขบวนว่าไปไม่ไปนะครับ เดี๋ยวมันเทิงเกี่ยว เดี๋ยวมันเทิงเลย นะครับ โอ้โหแซงจริงๆครับผมวันนี้ป่าบอกสุดจัดประหลัดบอกเลยแซงไปแล้วครับ โอ้โห หัวใจทำด้วยอะไร โอ้โหเป็นไงโนด ลั่นไปเลยนะครับผมสวัสดีครับ